ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะอ่าคลิปนี้ตีไม่อ่าตีไม่ได้พาทุกคนมากินนะคะคลิปนี้นะคะ ก็คือคลิปนี้ตีจะมาพูดคุยเรื่อง สถานการณ์นะคะ สถานการณ์เงินบาทนะคะ เงินบาทอยู่ที่ประเทศลาว เดี๋ยวนี้โอ้โหราคาพุ่งสูงมากเลยนะคะ ราคาพุ่งสูงมากเลยนะคะจาก หนึ่งพัน บาท สี่แสนห้าหมื่น กีบนะคะทุกคน สี่แสนห้าหมื่น กีบจากราคาปกติที่ผ่านมาประมาณ หนึ่งพัน บาทจะได้อยู่แค่ประมาณ สามแสน กว่า สามแสนสอง สามแสนสาม นะคะ สามแสนสี่ สูงสุดนะคะขึ้นมาแค่นี้นะคะแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้พันหนึ่งน่ะ สี่แสนห้าหมื่น กีบโอ้โหราคาพุ่งกระโดดขึ้นมาทันทีเลย ห้าพันหนึ่ง สี่แสนห้าหมื่น กีบร้อยหนึ่งก็ประมาณห้า สี่หมื่น ร้อยหนึ่งก็ประมาณสี่หมื่นนะคะสี่หมื่นกีบนะคะร้อยหนึ่งนะคะ และทีนี้ ห้า ห้าหมื่น หนึ่งพันบาทสี่แสนห้าหมื่นกีบถ้าหนึ่งหมื่นบาทล่ะคะหนึ่งหมื่นบาทก็ตกอยู่สี่สี่ล้านห้าแสนนะคะทุกคนสี่ล้านห้าแสนเงินบาทราคาพุ่งสูงสุด ในรอบสิบปีเลยนะคะ ในรอบสิบปีเลยก็ราคาขึ้นตั้งโอ้โหหลุดตนกันมากนะคะราคากระโดดขึ้นไปอย่างสุด อ่าแต่ก่อน แต่ก่อนที่จะก่อนหน้านี้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆเนี่ย ก่อนหน้านี้ ราคาแค่พันหนึ่งสามแสนกว่าบาทสามแสนสามแสนสองสามแสนสามนะคะ สามแสนสองสามแสนสาม ทีนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ราคาหนึ่งพันบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทตรงหนึ่งร้อยบาทเอาพูดแค่คำว่าหนึ่งร้อยบาทก็แล้วกันนะคะ หนึ่งร้อยบาทน่ะ อยู่ที่ประมาณ สี่พันนะคะสี่พันไล่ต่ำๆไว้นะคะสี่พันไม่ปลายมันจะอ่าจากราคาเงินบาทใบร้อยเขาจะคิด แบบหนึ่ง ใบพันเขาจะคิดแบบหนึ่งนะคะ ใบร้อยสมมุติว่า ใบพัน หนึ่งพันบาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งพันบาทเขาจะไล่อยู่สี่แสนห้าหมื่นกีบใช่ไหม อ่าแล้วทีนี้ใบร้อยเขาจะไล่ลดลงมานะคะเขาจะไล่ หนึ่งร้อยบาทจะได้อยู่สี่หมื่นกีบนะคะ สี่หมื่นกีบ หนึ่งพันบาทจะได้สี่แสนห้าพันกีบนะคะทุกคนนะคะ ทีนี้เงินบาทแข็งตัวขึ้น แต่เงินกีบ กับอ่าไม่เป็นราคาหรือว่าเงินกีบกับเฟ้อนะคะกับเฟ้อหมายความว่าเฟ้อก็คือเงินกีบไม่เป็นราคาก็คือเงินบาทราคาพุ่งสูงถ้าเงินบาทราคาพุ่งสูงอาหารการกิน โหอาหารการกิน อ่าตัวอย่างว่าของกินเนาะตัวอย่างเป็นมาม่า ผงชูรส อาหารที่นำเข้าจากประเทศไทย ของกินเครื่องอุปโภคบริโภคที่นำจากประเทศไทยไป อยู่ในไทยเราขายมาม่าห่อละหกบาทนะคะห่อละหกบาทห่อหนึ่งมีสามสิบอ่ะกล่องหนึ่งมีสามสิบห่อใช่ไหมคะคูณเอาสามสามหกสิบแปดร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมคะอยู่ที่ประเทศไทย แต่ว่ามาม่าตกไปที่ลาว ตกไปที่ประเทศลาว รู้ไหมคะกล่องหนึ่งเท่าไหร่ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบบาท จะมามาม่าจะ สูงขึ้นทีนี้ถ้าเรามาเทียบดูว่า สองร้อยอ่ะไล่ต่ำๆไปสองร้อยห้าสิบบาทดีกว่านะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ราคามาม่าสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทร้อยหนึ่งสี่สี่หมื่นห้าสิบพันกีบใช่ไหมคะ สองร้อยก็ต้องเป็นเก้าหมื่นใช่ไหมคะและอีกสิบอีกห้าสิบบาทนั้น อีกห้าสิบบาทนั้นก็จะประมาณตกประมาณสองหมื่น สองหมื่นสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะเออสองร้อยห้าสิบเอ่อ กีบ สองหมื่นสองพัน อ่าสองหมื่นสองพันห้าร้อยกีบนะคะ เราก็ จะตกอยู่ประมาณ อ่าแสนหนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยกีบนะคะ กล่องหนึ่งนะคะหลักแสนนะคะ กล่องหนึ่งหลักแสนนะคะ และทีนี้ กล่องหนึ่งหลักแสนกล่องหนึ่งมีสามสิบห่อ มันถึกห่อเท่าไหร่ อ่าทุกคนลองก็ลองหารดูนะคะโอ้โหมาม่าอยู่ลาวแพงนะคะแพงแพงมากนะคะ ก็ถ้าเงินบาทแข็งตัวขนาดนี้ ทอง ราคาพุ่งสูงจุด <laughs> ราคาพุ่งขึ้นเลยนะคะทองนะทองคำนะคะทองคำนี่ราคาพุ่งขึ้นมาเลยนะคะ ถึงบาทแล้วโอ้โห เดี๋ยวนี้บาทหนึ่งสองหมื่นห้าสองหมื่นหกเรือเกือบประมาณสามหมื่นแล้วละมั้งค่ะ เนี่ยโหใครมีทองเนี่ยไปขายเลยนะคะ <laughs> ใครมีทองไปขายได้เลยนะคะเดี๋ยวก็อ่าถ้าใครมีทองนะคะช่วงนี้โอ้โหกำไรงามนะคะกำลังงามมากเลยนะคะถ้าใครไปขายช่วงนี้นะคะทองนะคะ ทองเขาจะคิดเป็นเงินบาทนะคะทองนะคะ ทองจะคิดเป็นเงินบาทนะคะ โอ้โห ผลกระทบ สุดยอดเลยนะคะ ทางตรงทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยนะคะถ้า เงินบาทแข็งตัว เงินบาทแข็งตัวก็คือ ราคาเงินบาทมันพุ่งขึ้นสูงขนาดนี้ ในรอบสิบปีเลยนะคะในรอบสิบปีในรอบสิบปีของ ของ เงินบาทนะคะ จากที่แต่เก่าแต่เดิมแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนก็ประมาณพันหนึ่งก็ประมาณสองแสนห้านะคะ พันหนึ่งสองแสนห้าแต่ก่อนนะคะสองแสนห้าต่อมาก็มาขึ้นที่ อ่าสามแสนกว่า ปัจจุบันนี้ สี่แสนห้าหมื่นกีบ อ่ะ สี่แสนห้าหมื่นกีบทีนี้น้ำมันก็ ขยับตัวขึ้นมาแพงขึ้น <coughs> อาหารการกินก็แพงขึ้น ค่าครองชีพ ค่าครองชีพของประชาชน ก็สูงขึ้นนะคะ ทีนี้รายได้ล่ะคะรายได้ รายได้ส่วนส่วนจะเป็นรายได้รายได้คืออะไรนะคะ กับ การใช้สอยของของเราไหม ในเมื่อ การอยู่การกินอาหารนะคะอาหารที่เราจะใช้เนี่ยใช้กินปัจจุบันเนี่ยทั้งเป็น เครื่องสำเร็จรูปเครื่องอุปโภคบริโภค ราคาขึ้นหมดนะคะเพราะว่าอะไร การอยู่การกิน จะเพิ่มขึ้นนะคะจะเพิ่มขึ้น โอ้ จะเพิ่มขึ้น ถ้าเพิ่มขึ้นแล้วรายได้เราไม่เพิ่ม การรายได้เราไม่เพิ่ม ค่าครองชีพรายได้เราไม่เพิ่ม ยังอยู่ที่เดิม นี่จะเป็นปัญหาเลยนะคะ จะทำให้ ไม่เพียงพอกับความ ต้องการนะคะไม่เพียงพอกับความต้องการหรือไม่เพียงพอที่จะไม่เพียงพอที่จะใช้สอยกันนะเรานะคะ นั่นแหละค่ะ อย่างที่ว่าอ่าเดี๋ยวนี้นะคะ แรงงานลาวมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แรงงานลาวมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยโอ้โห ถ้า ทำงานได้เดือนละหมื่นตกเป็นเงินเดือนเท่าไหร่อยู่ที่ประเทศไทยตกเป็นเงินลาวอยู่สี่ล้านห้าแสนกีบ ถ้าเป็นเงินหมื่นนะถ้าเป็นเงินแสนนี่เป้เงินกลับบ้านได้เลยนะคะ <laughs> เป้เงินกลับบ้านเลยก็ ถ้าเป็นเงินแสนเนี่ยจะตกอยู่ที่สี่สิบห้าล้านกีบเลยนะคะ สี่สิบห้าล้านกีบนี่จะพายเซกลับบ้านเลยนะคะ <laughs> ถ้าใครมีเงินเก็บถึงเป็นแสนนะคะถึงพูดถึงคนลาวที่อยู่ในในไทยนะคะคนลาวที่มาเป็น อ่า มาทำงานอยู่ที่ในประเทศไทยนะคะนั่นแหละค่ะนะคะ ก็คลิปนี้ตีก็คงจะ จบเพียงแค่นี้นะคะก่อนจะจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ สวัสดีค่ะ